มื้อนี้เลิกงานมาเมื่อยเมื่อย คิดอยากกินตำเส้นครับ นะครับ เรื่องบักพริกนี่ คนข้างซอกว่ามีเท่าใดใส่ให้เบิดว่าซั้นนะครับ อ้าว ตามสั่งครับ บักนาวลงไป บักพริกลงไป ปลาแดกนะครับ ฉีกใหม่ใหม่นะครับ เอ่อ ยี่ห้อส้ม ส้มป่งส้มป่อยอิหยังนี่ล่ะ เออ พวกนะครับ ก็ใส่สิหลายแหน่ อยากให้มันมีน้ำจักหน่อยนะครับ อ่ะ ตวงหน่อยหนึ่งนะครับ อันเว้าฮอดเฮ็ดงานเมื่อยก็บ่ได้จับหยังช่วยหลายครับ ย่างไปย่างมาเบิ่งหมู่เพิ่นเฮ็ดนะครับ แต่ว่าเจ็บแอวนะครับ <laughs> เจ็บแอวก็เจ็บ เมื่อยก็เมื่อยครับ เลิกมา จักเพิ่นเฮ็ดหยังนะครับ <laughs> อ้าว คิดอยากนะครับ แต่ว่าใส่บักนาวสิหลายแหน่ ทีแรกก็หลายล่ะนะครับ บักนาว บักเขือเทศ บักเขือเทศนี่ก็บ่กินจักเทื่อดอกครับ แต่ว่าก็เพิ่นเตรียมมาก็ใส่ไป อ่า ผงนัวนะครับ ได้ยินว่าสิขึ้นราคา เออ ใส่สิหนักแหน่ เราบ่ทันได้ซื้ออันใหม่นะ <laughs> เออ ราคาเก่านี่ใส่สิหนักมือแหน่ น้ำตาลอีกช้อนหนึ่ง พอไปชิมแล้ว ออกแต่รสส้มนำมานะครับ นัวบ่ทันมาปานใด ส้มนำมาโดดโดดนะครับ ตอนชิมก็เลยเอาเติมน้ำปลาอีกนะครับ มื้อนี้นะครับ ตอนเฮ็ด ตอนเฮ็ดงาน แดดนะครับ แดดร้อน แต่ว่าเลิก ตอนเลิกงานนี่ฝนตกนะครับ ฟ้ามืดมาเลย แดดฟ้ามืดเลยนะครับ เพิ่นลวกมาห่อหนึ่งนะครับ เส้น เอ่อ เส้นหมี่ขาวนะครับ ลวกมาห่อหนึ่งมันละหลายโพด ก็เลยเหลือไว้ส่วนหนึ่ง สุดท้ายก็เอาจนถูกใจแหล้วครับ แซ่บเผ็ดลงทีปไปนะครับ อืม มันขาดหยังวะ เออ ขาดความอร่อย <laughs> เอาจนถูกใจพู้นละ ตำวุ้นเส้น เอ๊ย ตำเส้นหมี่ขาวหมูยอนะครับ อ่า พู้นน่ะ ใส่นัวเข้าไปอีก มันส้มโดดนะครับ พู้นน่ะ ยังใส่ส้มเข้าไปอีก อ่า นะครับ ก็ไปลองเฮ็ดกินเบิ่ง สำหรับผู้คิดอยากนะครับ ถ้าคิดอยากนี่แซ่บโลด พู้น มันครกก็น้อย สากก็น้อยบ่ เอ้า จั่งใดก็ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ แต่ว่าปกติสิเฮ็ด สิสั่งเส้นเล็กนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนั่นพอดี พอมาเป็นเส้นหมี่ขาวนี่ พอลวกแล้วมันอยากขาดนะครับ อ่า ถ้าเป็นเส้นเล็กนั่นพอดีนะครับ บ่ขาด ในความรู้สึกนะ <laughs> อ่า ใส่จานบ่ได้ครับ ตักใส่ถาด สำหรับงานที่ไป ที่ซอยกันเฮ็ดมื้อนี้นะครับ ก็เสร็จแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งถึงตอนเริ่มตอนเสร็จนะครับ รวบรวมภาพ เดี๋ยวเอามานำเสนอให้เบิ่ง เป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับ ของจากทางในชุมชนนะครับ นี่ครับ อ่ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ สวัสดีครับ